ศรีสุดา น้องศรีสุดา ศรีสุดาอยู่ตรงนี้ เอ้าใครมาใครมา กระโดดขึ้นไปเลยครับพี่ชิดชัย พี่ชิดชัยอ่าไม่ขึ้นเหรอ ศรีสุดา ศรีสุดาอยู่ตรงนี้กับบุญทะ บุญอะไรเนี่ยบุญทวี บุญทวีกับศรีสุดา ด้านข้างล่างก็มีเหมียวเหมียวเดิน โตเต๋ป้วนเปี้ยนเต็มสนามวัด ด้านนี้เห็นใครแวบๆอยู่ตรงนี้ สีดำขาว ดำขาวใครเอ่ยน้องอะไรเนี่ยอ้าวเพชรนิน เพชรนินเดินออกมาได้แล้วเนาะ เดินออกมาแต่ตามหาเพื่อนไม่เห็น ตามหาเพื่อนไม่ทันอยู่ตรงไหนกันนะไม่ได้ยินเสียงเลย มาด้านนี้ไก่ทั้งหลายไก่ สร้อยเพชรเกศมณี และลูกทั้งสี่โตกันแล้วโอ้เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว สร้อยเพชรเกศมณี อยู่ทางนั้นอันนี้ลูกชุดแรกโตเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาว ตัวผู้สามตัวเมียสองตัวผู้สองเมียสองสี่ตัวสี่สี่ไก่ มาด้านนี้ พี่บุญทองพี่บุญทองพาน้องมา น้องสำลีไม่ใช่ น้องเพชรนินน้องทองหางมน บุญเรืองอยู่กับทรัพย์ทวีกับบุญทอง บุญเรืองทรัพย์ทวีบุญทอง รักกันเหรอรักกันดีนะ น้องๆตามมาด้วยน้องๆตามมาเล่นด้วยครับ ตามมาเล่นด้วยกันสุขสันต์สบายใจ เมียเมียวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง ครับขอนำภาพความสุขนี้ส่งถึงยัง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านพบกับความสุข สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ